อุ้ย เอฟ ซี เรามาจากโคราชนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บอสเก่งมาเจอบอสเก่งพอดีเลย
สวัสดีค่ะ เอามะนาวมาฝากแม่ด้วย
อะไรอุ้ย
มะนาวที่ฟาร์ม
อื
อ๋อมะนาวที่ฟาร์มเขาทำฟาร์มมะนาวเหรอครับพี่
ม อ๋อ
ไม่ค่ะทำฟาร์มหมูแต่แม่ปลูกไว้เยอะ
โอ
อ๋อทำฟาร์มห้มูมาจากไหนครับ
ยเลิศมากอ่ะ
มาจากด่านขุนทด
มาจากด่านขุนทด
ดูทุกวัน
มามา
โอ้ย โอ้
ขอบคุณมากนะคะน่ารักม
ยน่ารักที่สุด
เอาค่าเบิ้งมาให้ผมดิ
าก ว้าวเอาขาเบิ้งโอ้ยก็ดีใจแท้
ค่าจ้าง ค่าจ้าง
เอาอยู่
ขอบคุณ
ทำคลิป
สวน
ขอบคุณมากนะลูกขอบคุณมากนะลูก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ไม่มีเม็ดแล้วก็
อื
น้ำเยอะ
มขอบคุณมากนะคะเชิญมานั่งนะคะเห็นไหม เอฟ ซี เรามา
โอ้ยเชิญนั่งครับเชิญนั่ง
มาจากโคราชเลยนะเนี่ย
อะไรนะ ไม่ได้ตั้งใจว่าไม่ได้ตั้งใจดูเมนูแต่ต้องถามก่อนว่าเหลืออะไรบ้าง
อ๋อ วันนี้
<laughs> เหลืออะไรบ้างคะ
วันนี้เหลือทุกอย่างอยู่แต่อย่างละจังข้าวนี่ก็เหลือครึ่งหม้อเพราะว่าเขาเป็นงานไงได้ทุกมานั่งเลยค่ะมาก็นั่งลูกมาจึงค่อยคุยกันอุ้ยดีใจมากเลย
เออ ได้ทุกเมนูวันนี้ เก็บโต๊ะเก็บโต๊ะก่อน
ดีใจมากเลยนะคะอุ้ยโต๊ะนี้ว่าท่านได้เก็บเดี๋ยวแม่เก็บโต๊ะก่อนนะคะเดี๋ยวนะคะนั่งโต๊ะไหนดีกว่า
นั่ง
ไก่มันจิกถุงผ้ากระดาษออกมา
เออนั่งโต๊ะนี้ดีกว่าลูกอุ้ยดีใจมากเลยนะวันนี้เป็นวันเป็นวันหยุดเนาะเป็นวันหยุดกันเลยออกกันออกไปว่าอัดท่องเที่ยวไปเรื่อยๆเนาะสบายๆเนาะเอ้าภาษาของแม่เนาะ
ออกท่องเที่ยวไปเรื่อยๆรู้ได้ไงว่าเขาท่องเที่ยวไปเรื่อย
เอ้าแม่ก็ว่าไปละเนาะถ้างานเพิ่นสิมาหอดพี่เด้
ๆเออ
อ โอ้ยก็ดีใจเถอะ
ไม่เขาแวะมาพอดีแม่เป็นทางผ่านไง
อะไรแบะก็ดีใจ
นี่ขนมจีนอหย่างนี้ที่ที่ไข่ดือ
มีค่ะขี้ไก่กือนั่นไงเห็นไหม เอฟ ซี เราชอบน้ำยาขี้ไก่กือไง
อ๋อเหรอ
เออผู้ใดมาเขาก็ถามแต่ว่าแม่อยากกินน้ำยาขี้ไก่กือ
เออ
ตำ
ตำนี่แหละเดี๋ยวแม่จะตำระเบิดรูค่ะ
ตำตำก็ตำก็ได้
อ่า
อันนี้ เอฟ ซีจากอุบลนะครับ
โอ้เหรอ
โอ
คนอุบล
คนอุบ้ล
สีเมืองใหม่
โอ้ย
อืม
สาวสีเมืองใหม่
คือดีใจแท้
ดีใจมาเลย
สาวลิน
สาววาลินวันนี้ต้องกินน้ำตาได้ไหม
เขาหิวเขาหิวแม่
อ๋อเหรอตำก่อนนะลูกหรือหรือก๋วยเตี๋ยว
มีตำอะไรบ้างคะ
จ้ะ
เอาตำที่อร่อยที่สุด
ระเบิดรูนะ
ครับ
ไปก่อนนะคะ
อ่ะไปก่อนอ่ะไปก่อนอ่ะตามเลยลูกค้า
นั่งใจเย็นๆนะคะลูกโอ้ยดีใจมากเลย เอฟ ซี มา
เออ เอฟซี
อ่าอุ้ยได้มะนาวด้วยนะมะนาว
มา เอามะนาวเขาตำเลย
อ้ายมะนาวไรเม็ดนะเนาะ
อุ้ยลูกใหญ่มากแม่
อุ้ย เอฟ ซี เอามาฝาก
โอ
จะเอามะนาวจะเอามะนาวเพื่อนนี่แหละตำ
้ พ่อไปนานแล้ว
เอ้าพ่อไปใส่นี่
คุณพ่อขับรถไปนานแล้ว
เอาคือพ่อบอกว่าสิไปนา
<laughs> เอาก็บอกแล้วสิ
โคราชไม่ต้องไปลูกกลับมาเร็วพ่อไปนาแล้ว
อืม พอดีเลยแม่ค้ากินข้าวอิ่มพอดีเนาะ
เออ ใช่ใช่ใช่ตำระเบิดนะคะ
อาตำระเบิดจ้า
จะตำให้สุดฝีมือเลย เอฟ ซี มามาแต่ไกลน่ะ
อาแสดงว่าคนอื่นไม่สุดฝีมือเหรอ
ก็สูตรเหมือนกัน
อืม
สูตรทุกคนนั่นแหละแต่ว่าดีใจดีใจเอฟ
เออสุดทุกคน อืม
ซี เรามาไง
ทำไมมาถูกต้องถามพี่เขา
อ๋อ
เออจีพี
นั่นไงไงจี
เอส
พี เอส น่ะ มาดามนิกกี้บอกว่าจะมาไม่ถูกก็บอกว่าให้จิ้ม จี พี เอส มาอีอันนี้มันแหงอยู่เมียงนอกผมมันคือสีลายคักแต่บุอีนิกกี้น่ะ
เออแต่
มาดามนิกกี้เธอ
แต่ที่อยู่เมืองนอกจะทำเป็นเนาะ
เอออยู่เมียงนอกเลยเฮ็ดเป็นแต่บอกว่าจิ้ม จี พี เอส มาอ่ะแค่จะจิ้มได้แบบได้ยายสันว่าวังหัน อีนิกกี้หีเน่าเนี่ย
จี พี เอส มา
โอ๊ย วันนี้วันนี้ไม่ไม่ลูกค้าบ่ยุ่งปันใดก็พอดีเลยเขาได้เขาได้อันเขาได้เมากัน ทุกวันมันได้ไม่ไม่ได้เมานะคะ
มาสบจังหวะพอดี เออ อืม
อันนี้ เอฟ ซี มาจากโคราชนะคะมาจากอุบลกับโคราชนะคะ มันเลิศมากนะ อันนี้ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวคือหม้อก๋วยเตี๋ยวน่ะอีปะทะ
เออ นะครับ
อันนี้ก็ใส่หัวหอยนะโอเค ตำระเบิดรูนะคะเพราะว่ามันดังมากระเบิดรูเนี่ย เอ้าหน่อไม้แม่หมดแล้วเนี่ย
อะไรก็หมด
หน่อไม้หมด
ไม่มาทุกทีทำไมมันต้องมาหมดตอนที่
อันไม่รู้อะแต่ว่ามันก็ใส่ได้อยู่นะ
อ่าอ่าอ่า
มันก็ได้อยู่มันก็คุรุคุรุคุรุได้อยู่ เดี๋ยวจะเอาหน่อไม้มา มาหั่นมาหั่นแต่ว่าหั่นไม่ได้เราต้องคุยกับ เอฟ ซี ก่อน
เอออ่ะ
พ่อแม่เป็นคนแม่เป็นคนชอบคุยไง
เออ
เก่งแม่สิบอกนึงให้ฟัง
อะไร
ดูบ้าง ผัดเข่าให้ลูกค้ากับพ่อกับแม่นะอร่อยเสย
เนี่ย
รู้ไหมลืมใส่กระเทียม <laughs>
อื
ลืมใส่กระเทียมกับหัวหอม
ม
แต่นี่ก็อร่อย
ไม่รู้เออเออ
อร่อยเสยพะนะ
เอออร่อยอร่อยเข้าไปแล้วไม่รู้
อุ้ย แม่ก็ได้เนาะ
เฮ้ย
อร่อยเสยพะนะลืมแม่เขาก็ไม่เห็น
ลืมทุกเมนูอ่ะ
เนาะ
อันนี้อย่าให้ลืมนะ
ไม่ลืมค่ะ
เออ
นั่งตำก็ได้เลย
นั่งทำอีก
แม่ก็ทำงานแบบสบายไง
เออทำงานแบบสบายนั่น
สบายนะ
เออนะ
วันนี้สบายสำหรับแม่นะเพราะว่าลูกค้ามันเป็นลูกค้าไม่ได้มาแบบ ลูกค้าไม่ได้มาแบบอันยังเกาะเป็นก้อนถลุมแม่ไงอันทุกวันน่ะมันจะมาเต็มลูกค้านะไม่เอาไม่ไหว วันนี้ทยอยมาเรื่อยๆค่ะ ก็เลิศกันอย่าง อุ้ยใช้มะนาวไร้เม็ดนะคะ
เออเขาปลูกเอง
ของ เอฟ ซี เอามาให้อ่ะ อุ้ยมันไม่มีเม็ดนะ อ๋อ no no
ก็ อุ้ยกลิ่นกลิ่นดีมากแม่
ฮ่า รสที่สุดอุ้ย
หุยทำไมกลิ่นหอมจังอะ
มันหอมจังเลยอ่ะมันไม่มีเมล็ดอ่ะ
ปกติอะไม่ไม่มีมะนาวที่แม่ใช้จะจะกลิ่นไม่ไม่เตะจมูกนะ
มันนั่นเขามีเม็ดไงเขาเป็นมะนาวสมัยเก่าไง
อ๋อเป็นมะนาวเม็ดทั่วไปแต่นี้มะนาวไร้เม็ด
ใช่ แต่แต่ของเขาก็เลิศอยู่แต่ว่าอันนี้มันมันไร้เม็ดไง
เออไร้เม็ด
มันไม่มีเม็ดเลยเนี่ย
อืม
ไม่ไม่ใช้มะนาวนะไม่ไม่ใช้มะนาวออกจากสวนนะ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ใช้มะนาวแบบไม่มีกลิ่นนะ เอามะนาวตามตลาดไม่มีกลิ่นนะจะบอกให้
เออเออ
มันเปรี้ยวเฉยๆมันไม่มีกลิ่นนะอุ๊ย
เออ
ใส่มะละกอเยอะไปไหมเนี่ย มันไม่ได้ยุ่งยากหรอก
เออบอก FC ตักน้ำบริการ
แล้วก็ อ๋อ ลูกน้ำอยู่ที่นั่นนะคะลูกบริการเองนะคะน้ำแข็งก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็อยู่ที่นั่นค่ะรับรองว่าเย็นทุกก้อนนะคะลูก น้ำแข็งบริการเอาเองเลยนะคะ
ก้อนเลยอะไรนะเย็นทุกก้อน
เย็นทุกก้อนค่ะก้อนเล็กก็เย็นก้อนใหญ่ก็เย็นนะคะ
เอ อ
รับรองว่าน้ำแข็งร้านแม่เนี่ยเย็นทุกก้อน
อืม signature น้ำแข็งเย็นทุกก้อนนะครับ
อื มไม่ถ้าซื้อไปแล้วไม่ได้ส่งคืนค่ะเพราะว่ามันละลายหมด
เออ นี่ตำอะไรตำระเบิดเหรอแม่
อันนี้ อันนี้ตำระเบิดนะคะ
อ่าตำระเบิดนะครับ ทุกคนสีสันดูดิ
เอา นั่นไง
อืม
มันสบ
โอ้
มันสบายมากน่ะ
น่าสบายนั่งตำแล้วตอนทุกวันนี้
ชราภาพแล้วเนาะ
ชราภาพละก็เลยนั่งตำ
เนี่ยไม่ต้องชิมนะเพราะว่าแม่รู้ไง
อืม
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นรสชาติแบบไหน
แม่เรียนมา
แม่เรียนมาเรียนจบปริญญาแล้วนะคะเรื่องการตำนะคะ
อืม อย่ามาว่าบัดติ
เอออย่ามาว่าอย่ามาแต่ง แต่งเด็กฉันกับว่าทำกับคุณละค่ะเห็นไหม้
โอ
เห็นไหมนะ เห็นไหมนะ อันนี้จำให้ FC นะคะ FC มาจากโคราชมาจากอุบลนะคะวันนี้
ทุกคนฮะห้าสิบบาทคิดดูสิ
ดี ดีใจมากเลยเห็นไหม เห็นไหมนะ
อืม
อันนี้ด้วย
เออ <laughs> โอ
อ่ะเลิศมา
้
เดี๋ยวแม่จะเอาแม่จะเอาช้อนมาให้นะคะ เอาไปเลยค่ะ เอาไปเลือกเอาเลยค่ะ
เอาไปเลือกเลยครับ
เลือกอะไรนะคะเนี่ย
เข้าก็มีนะครับ
มีค่ะ เอาข้าวอะไรลูก
ผัดกะเพรา
เออกะเพราหมูชิ้นหมูสับเนาะหรือรวมมันมีมันมีกุ้งมีหมึกด้วยอ่ะรวมหมดมันจังแซ่บ หรือเธอกินกุ้งกินหมึกไหมล่ะ
กินเลย
อ่ะข้าสันแม่จะทำให้รสรสรส
ตามใจแม่ค้าเลย
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
เอากี่จานเอากี่จานครับ
เอาจานหนึ่งค่ะ
เอากัน
จานหนึ่งแล้วก็อันหนึ่งจะกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมหรือ
เอาจานหนึ่ง
ไม่ใช่ครับ
จะกินน้ำยาขี้ไก่เกลืออันนั้น
ใช่แล้วครับ
อ่า
นะ เดี๋ยวไปทำก่อนนะคะ ทางบ้านก็เพราะว่าน้ำยาขี้ไก่กือแม่น่ะคนชอบไง
อ่าบัลลี่ไปทำข้าวให้เขาแต่เก่งว่าเขาทำใจมาแล้วแหละ
อ๋อเหรอ อ่ะก็บอกเลยว่าร้านนี้ต้องทำใจมาก่อนนะ เออลูกเดี๋ยวไม่ไม่ได้เอาผักไปให้เลยเนี่ย ผักถั่วพูถั่วพูล้างไว้มันหมดแล้วเนี่ย
อะไรก็หมดงงมาก
บ่มีผัก กินผักกันจองเป็นไหม
เพิ่งเคยกินนี่แหละครับ
ฮะ
เพิ่งเคยกิน
แล้วแล้วกินดิบเป็นไหม
เขาไม่กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป
แต่เพิ่งเคย ผักกันจอง
ผักกันจองอ่ะ
มันเป็นรสชาติยังไง
มันเป็นขมขม
เออกินกับส้มตำอร่อยใช่ไหม
ใช่อุ้ยอันผักกาดก็ไม่ได้ล้างอ่ะ
อะไรก็ไม่พร้อมสักอย่างงงมาก
เก่งเลยล่ะพาแม่ว่าอ่ะ
<laughs>
อันนี้ผักนะคะเดี๋ยวไปผัดกะเพราก่อนนะคะ
นี่นะ อาทานผัดกะเพรารวม
เก่งเก่งมาชวนแม่คุยงาน
ไม่ใช่โทษเก่งอีกแล้ว
อะไรอ อันนี้ต้องได้ล้างก่อนนะเนี่ยเพราะว่ามันข้าวผัดไงเดี๋ยวไปล้างคุรุก่อนนะคะ
อาจ้า จ้าไปคุรุคุรุก่อนจ้า
ไปล้างก่อนไม่ล้างไม่ได้เพราะว่ามันติดหม้อแล้ว
อ่าเดินไปไปไป
อันนี้ต้องล้างก่อนเพราะมันติดหม้อ
นี่ไงเอานี้ไปด้วยเนี่ย
ไหน โอ้ <laughs> แม่นาฉันต้องล้างอันนี้ก่อนเพราะว่าข้าวผัดมันติดหม้อไง
ไปดูไปดู
โอ้ยพากันมาแล้วแม่ลูก เพราะว่าถ้าถ้าไม่ได้ถ้าไม่ใช่ข้าวผัดมันก็ไม่ไม่ล้างไม่เป็นไรหรอกอันนี้มันข้าวผัดมันติดแล้วน่ะ
เออ
พยายาม